พรรคประชาธิปัตย์มีมติเอกฉันท์ให้รัฐบาลชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำหากยังดันทุรัง ประชาธิปัตย์จะโหวตสวนขอให้จริงนะครับประชาธิปัตย์เนี่ย นะหาเสียงคราวที่แล้วก็บอกจะไม่ร่วมรัฐบาลกับประยุทธ์ นะครับ ระวังระวังเดี๋ยวนะ หาเสียงตอนคราวที่แล้วบอกว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับประยุทธ์ พอเลือกเรียบร้อยก็ ไล่หัวหน้าพรรคคนเก่าออกหัวหน้าพรรคจุรินทร์เข้ามาร่วมรัฐบาลประยุทธ์ ตอนนี้บอกว่ามติเอกฉันท์ให้รัฐบาลชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำหากดันทุรังประชาธิปัตย์จะโหวตสวนโอ้โหรัฐบาลจะไปกันไหวมันก็ เอาตัวรอดภูมิใจไทยนี่โอ้โห ออกมาพรรคแรกเลย นะยืนเคียงข้างนักศึกษาชู3นิ้วเนี่ยนะครับจะสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญนะครับประชาธิปัตย์มีมติเอกฉันท์ให้ชะลอซื้อเรือดำน้ำเพราะอันนี้เรื่องใหญ่เลย นะครับ นะครับนอกนั้นก็ครม.เคาะต่อพรกฉุกเฉินไปถึง30กันยา นะรัฐบาลกลัวอะไรครับกลัวไวรัสหรือกลัวอะไรครับ นะเรื่อง